ออกไปแล้ว จับหักหักหักให้มันชิ้นๆไปเลย
หอมมากเลย ได้ยินเปล่าวะ เจอตัวแล้วเอากีตาร์แกมาจะทุบให้พังเลย
แพ้เว้ย
เฮ้ย
Physiogel Cleansing มาแล้วค่ะ บอกเลยนะคะว่าตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดผิวหน้าสำหรับคนที่ผิวแห้ง และก็แพ้ง่ายทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างอ่อนโยนมากค่ะ มีค่า pH สมดุลกับผิวด้วย อ่อนโยนนะคะ เด็กก็ใช้ได้ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้ บัวยังใช้ได้เลย แค่ทาลงบนผิวแล้วก็ถูๆอย่างนี้ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำก็เสร็จค่ะ สัมผัสได้ถึงความอ่อนโยนต่อผิวมากค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่บัวใช้ทุกวันเลยค่ะ คือมันใช้ดีจริง โอ๊ยเงียบๆดิรำคาญ
อะไรวะ
ดู YouTube อยู่ อะไร
กีตาร์ใหม่นะเว้ย
เออ
มาดิ
โอ๊ย บอกว่าหยุดก็หยุดก็ไม่หยุดอีก
อะไรตั้งโอ้โหเสียงดังไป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 
อะไร
เสียงดัง
เฮ้ย กีตาร์ใหม่เว้ย
อะไรโอ้โหสายขึ้นสนิมแล้วไปเลยใหม่อะไรอ่ะ
อะไรวะสวยจะตายเสียงเพราะ
โอ้โหตรงไหนอ่ะโอ้โหไปที่รำคาญโอ้โหไม่ไปจะไปเองก็ได้เว้ย
โอ๊ยหยุดดิ เงียบได้แล้ว ออกไปแล้ว
อะไรวะ
มัน หนวกหูออกไปเลยฉันอ่านหนังสือเนี่ย
เธอก็อ่านไปดิช่วยเล่นกีตาร์
แล้วจะอ่านไงให้มันเสียงดังขนาดนี้อ่ะ
ฉันจะเป็นแชมป์รูบิกสมัยนี้ได้ ออกไปดินั่นออกไป โอ้ย โอ้ยหยุดดิ เฮ้ย ออกไป รำคาญนะเว้ย เนี่ยแชมป์กำลังเล่น
จริงตั้นโคตรกวนเลยชอบกวนคนอื่นอ่ะจัดการเลยเตอร์
เอาดีแช
เขาด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเจอนะไตตันถ้าเจอนะโดนดีแน่
ใช่โคตรกวนเลย
โชคดีนะเว้ยที่หลบทันอ่ะ
มันหายไปไหนเนี่ยหาไม่เจอเลย หายไปไหนวะไม่เจอเลย
เอาอย่างนี้ไหมถ้าเจอมันเอากีตาร์มันมาพังให้เป็นชิ้นๆเลย
เออก็ดีเหมือนกันจับหักหักหักให้มันชิ้นๆไปเลย
พูดแล้วก็มัน อย่าให้เจอนะเว้ย
เฮ้ยทำไงดีวะ ออกไปข้างนอกก็ออกไม่ได้ เฮ้ยคงโดนแน่ๆเลยงั้นอยู่ใต้โต๊ะนี่แหละสร้างห้องลับใต้โต๊ะดีกว่าไม่เป็นไรลูกพ่อ
ไปกินข้าวกันดีกว่าเดี๋ยวค่อยกลับมาเฝ้ามัน
เออก็ได้ฉันก็ หิวเหมือนกัน
โชคดีเลยปล่อยกันหมดละ ถ้าเกิดออกไปก็ต้องเจอมันหน้าโรงเรียนอยู่ดีอยู่ในห้องนี่แหละปลอดภัยสุด นี่แหละห้องลับเราไม่เล็กนะเว้ยใหญ่เวอร์ โอ้โห กว้างสบายเลยว่ะไม่มีใครเห็นเราแน่แต่เพื่อความสบายเอาผ้าหนุนเรื่องพยาบาลมาดีกว่า โอ้ย เฮ้ยถ้าเราตั้งแบบนี้มันคงกลับได้เลยว่ะ ใหญ่ นี่แหละ ห้ามเลื่อนโต๊ะครูวาสนา แค่นี้มันคงไม่กล้าเลื่อนละ โอ้ย นี่แหละสบาย จะดักรอฉันก็ดักไปฉันอยู่ในห้องนี้แหละ เดี๋ยวนะ นึกถึงว่าจะอยู่ตรงนี้ นี้ ว่าแบบนี้ดีกว่าพวกเราได้ดีแล้ว โอ้ย กูหลับโคตรสบาย นี่กีตาร์ลูกรักบอกทางเลย โอ้ย เอ้ย ใครเข้ามาวะ
อะไรวะ
เฮ้ย
ทำไมโต๊ะหายไปไหนหมดวะเนี่ย
อะไรเนี่ย
แล้วอะไรเนี่ยห้ามเลื่อนโต๊ะ ครูวาสนา
โต๊ะอยู่ตรงนี้แสดงว่าครูวาสนาจัดโต๊ะเองหมดเลยเหรอ
น่าใช่วะลองเลื่อนดูปะ
เฮ้ยแต่ครูบอกว่าห้ามนะเว้ย
เอาไงอะ
บัวยาฉันไม่อยากดูโฆษณาดู
เออ ก็ได้
โอ้ย โล่งไป
เอามาปิดตรงนี้แล้วพวกเราจะเรียนยังไงวะ
ก็ไม่รู้ดิ
โคตรหิวเลยว่ะบัวกับไอเตอร์ก็อยู่ข้างนอก เฮ้ยทำไงดี อ่ะงั้นขอกินก่อนกีตาร์ค่อยเล่นนะอยู่นี่ก่อนนะ ประทังชีวิตไปก่อน โชคดีนะพามีกึ่งมาด้วย มากเลย โอ้หอมมากเลย อืม
เสียงอะไรอีกแล้ววะ
อิ่มละ แค่นี้ก็นอนสบาย ของงีบสักนิด
เฮ้ยเสียงใครกวนวะโคตรดังเลย
โถ่ยไอเตอร์มันก็หูดีตลอดเลยไม่นอนไม่ได้วะเล่นเกมดีกว่า เฮ้ย นอนไม่เต็มอิ่มเลย เอื้อ โอ้โหย
เฮ้ย เห็นแสงอะไรอยู่ข้างในนั้นแวบๆอ่ะ
อะไร
นั่นน่ะ
ก็ไม่มีอะไรเลยแล้วว่าเธอตาฝาดแล้วก็หูฝาดไปเองด้วยเฮ้อ
เราเห็นจริงๆนะ
เพอเจอ
เล่นกีตาร์เบาๆก็ได้ว่า ASMR
ได้ยินเปล่าวะ เสียงข้างในนั่นอะเหมือนกีตาร์
หูฝาดเปล่าเตอร์ไม่ใช่หรอก
ได้ยินจริงๆนะ
อืมไม่ใช่หรอกหูฝาดแน่
ตั้นมันไปไหนวะเนี่ย หรือว่ามันกลับบ้านไปแล้ววะบัว
ก็ อาจจะไปได้แต่ถ้ามันกลับบ้านพวกเราก็กลับบ้านกันดีกว่าไปกลับกันได้แล้ว
เฮ้ยแต่พวกเรากลับคนสุดท้ายอ่ะล็อกประตูด้วยนะเว้ย
โอเคโอเคได้
เฮ้ย ทุกคนกลับบ้านหมดแล้ว สบายเลย
ลืมของได้ไงวะมืดก็มืดละ นี่ไงที่ชาร์จแบตแต่พรุ่งนี้มีแบตใช้ เฮ้ยเสียงกีตาร์
คืนนี้สบายแล้วไม่ต้องกลับบ้านก็ได้ แอร์ก็เปิดฟรีด้วย นอนดีกว่า โอ้ยแม่โทรมาอีกแล้วโทรมาตอนนี้วะ ฮัลโหลแม่ พอดีว่าคืนนี้ทำรายงานมันดึกอ่ะขอนอนไม่กล้านะ โอเค โอ้ยจะโทรตามทำไมตอนนี้ล่ะ
เฮ้ยไอ้ตั้นไอ้ตัน
เฮ้ยไอ้เตอร์
เฮ้ยเจอตัวแล้วเอากีตาร์แกมาจะทุบให้พังเลย
ไม่ให้เว้ย
เฮ้ย
ไม่ให้เว้ย
เฮ้ย
ฉันไม่ให้ออกไปเฮ้ยไอ้เตอร์ไฟดับผีหลอกเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ย
โหสมหน้า สบายจังไม่รู้ใครปิดไฟให้ขอบคุณนะ